ครับ หวัดดีครับ วันนี้ผมจะมาแลงเกี่ยวกับ ประกันภัยเกี่ยวกับโควิด ที่มีบริษัทหลายบริษัท รับประกันโควิด ตรวจเจอจ่ายจบ ฮะ แล้วผลมันเป็นยังไงครับ ก็มีหลายบริษัทที่ยอมจ่ายยอมชดใช้ให้โดยตรง แต่ก็มีหลายบริษัท ที่มีเหือนำ และก็จะข้อยกเลิกเกี่ยวกับการประกันภัยโควิด ก็มีสามบริษัทด้วยกัน ท่านลองไปสืบกันแล้วเอาเองก็แล้วกันครับว่ามีสามบริษัทในมั่งที่จะข้อยกเลิก ประกันโควิด กับประชาชนที่ทำไป เพราะว่าขั้นตอนแรกมันต้องการได้เบี้ยโดยตรงเพราะมันเห็นว่าอาจจะติดกันยาก หรืออาจจะไม่ติดกันมากถึงขนาดนี้ แต่พอติดก็จริงเลยมันติดกันค่อนข้างครึ่งประเทศ มันเลยจ่ายไม่ไหว เพราะว่ามันกลัวขาดทุนมันจะข้อยกเลิก แต่ทางหน่วยงาน ราชการเขาไม่ยอมให้ยกเลิกมันเลยฟ้อง สามบริษัทนี้ ไม่ยอม ฟ้องศาล ให้หน่วยงานจ่ายสามพันล้าน ให้จ่ายแทนมัน แล้วคุณคิดยังไงในขั้นตอนแรกที่คุณยอม ให้ประชาชน เข้ามาทำประกัน เพราะคุณเห็นแก่เบี้ยเห็นแก่เงิน อยากได้เพราะว่าเงินหมุนเวียนอย่างน้อยๆวันหนึ่งหนึ่งที่คนประกันโควิดอย่างน้อยๆก็วันหนึ่งก็เป็นหมื่นหมื่นล้าน แต่พูดคุณจ่ายก็จริง คุณก็ จักจะตกใจเพราะเห็นคนเป็นกันมาคุณตกใจ จะก็ยกเลิกมันทำโดยทำกันได้ด้วยหรือ ในกรณีนี้ ก็เป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้สามบริษัท ที่ข้อยกเลิก ประชาชนตาดำๆอย่างเรา คุณลองคิดกันดูว่าสามบริษัทนี้คุณเข้าไปเล่กันได้มีข้าวมีข้าวกันอยู่ ว่าสามบริษัทชื่ออะไรกันบ้าง เราควรจะนับถือมันหรือจะเป็นลูกค้าของมันต่อไปหรือว่าเราจะแอนตี้ยกเลิกการบริการของมันเพราะเราถือว่ามันเห็นแก่ตัวสำหรับสามบริษัทยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย เราควรจะรู้ ครับ ลองพิจารณากันดูครับผม